คนเล่าเทิงกับบหูว่าจะเอาหนาไปไว้ไซหลังเจอผีไทยโพย์เปรียบเทียบระวังถนนโหนทางแน่นค่อลวงเวียัน์อปปอลเล่ากับกรุงเทพมหานาคนปรป้าทิไทยที่มีค่วมแตกต่างกันปันฝากระผิวเหตุเอาคนเล่าเทิงกับไปโบปินได้แต่ย่อมฮับค่วมจริง ซึ่งตักับข่าวนี้เองก็กำลังเป็นกระแสดเดือดในโลกสังคมออนไลน์ปัติเล่าพอหลังจากเดมี่เพจเฟซบุ๊กที่คนเล่าขาดการวาน่าจะเป็นเพจจากท่าฟังไทยหรืออาจจะเป็นคนเล่านํากันเองเดมีการโพสต์หูภาพเปรียบเทียบระหว่างถนนหนทางในน,นครโลวงเมียนมาโซปปเลาวกับถนนหนทางในกรุงเทพมหานคนปรปัติไทยโดยท่าฟังสายของหูภาพแม่นแดตแสดงให้เห็นถึงเส้นทางแห่ง นึ่งแน่นครล้วงเวียงจันทร์ที่เต็มไปด้วยบ่อคุ้มนำขังยางยายไปทูขนทางแต่ในขณะทีหูภาพท่างฟังครัวเม่นเป็นเส้นทางแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหาคนครที่ได้มีการปูยางมีการแบ่งเล่นอย่างสวยงามซึ่งเห็นได้ว่าแตกต่างอย่างชัดเจีนกับเส้นทางแน่นครหล้วงเวียงจันทร์สอปอลเราละได้กลายเป็นกระแสดราม่าสุดดูเดือดอย่างทันทีในโลกสังคมออนไลน์ปัติเลาว ซึ่งโตกับผูกภาพเปรียบเทียบดังกล่าวนี้ก็บ่หมายความวา่านนครหลวงเวียงจันทร์แมนจะมีเส้นทางที่เป็นบอ่อขุมเสียหายเพียงอย่างเดียวเท่านั้นพอยังมีอีกหลายเส้นทางที่มีการสมเปลงและสางไม่ได้มาตรฐานมีการแบ่งเล่นอย่างสวยงามแต่จนได้ก,ก็าตามก็ปฏิเสธบด้วายังมีอีกหลายเส้นทางในนคร้หลวงเวียงจันทร์ที่มีความเสียหายมีบอ่อมีขุมเป็นอันตรายต่อกับการสัญจรของประชาชนแต่กับบ่มี น่วยงานเขามาส่งแปลงแก่ไขโดยก็อิงตามกับการรายง,งานจากสื่อสำนักข่าวเราในวันที่3สิงหาคม2563ที่ผ่านมาแม่นไดีมีระชาชนออกมายืนยันว่าตามเส้นทางแต้บานสีไข่หน้าแฮห,หน้าเราน้องเหนียวน้องแตง่งเม่งสีโคต,ตะบองนครขลวโจัินทร์แม่นเด่าพากันยืนยันว่าสภาพเส้นทางในเวลานี้แมนเปนเพเสียหายเป็นอย่างนะักเป็นบอ่อเป็นขุมมีนนำถล่ม เฮ็ดห้ยการสัญจรไปมาของประชาส,ะสนมีความุ่งยากและมีคุามเสียงสูงที่อาจจะเกิดอุปติเหตุในสภาพเส้นทางแบบนี้และพรอมนั้นเมยหย่อนกับไปในปีศ5 .2 2ที่ผ่านมาเส้นทางเหล่านี้ก็มีสภาพที่โบแตกต่างกันกับในปีนี้พอมีความเสียหายเปเพมีบอมีคุ้มมีหนำครั้งและถึงว่าจะมีผัก่วนที่เกี่ยวของลงไปเกยไขยเลวแตก็เป็นเพียงการ เอาดินไปถมและกวดค้นทางเพียงเท่านั้นแต่พอเวลาเกิดมีลมฝนตกมาสุดถ่ายเส้นทางก็เกิดมีคุ้มเกิดมีความเสียหายคือดังเดิมและหลักยาวบ่มีการแก้ไขมาจนถึงปัจจุบันในปีนี้และผมนั่นเส้นทางเสียหายเปเพ่แบบนี้ก็บ่มีสะพอในนครหลวงเวงจันทร์เพียงเท่านั้นแต่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในทั่วปัิลาวและโตกับการที่จะมาเปรียบเทียบกับถนนพ้นทาง นประเทศไทยนั้นแมนเป็นเลียงที่เป็นไปบดได้เลยและบสสามารถเทียบกันได้พอประเทศไทยแมนยืนหนึ่งในเลียงคุณภาพของเส้นทางอิงตามกับการจัดอันดับประเทศที่มีการปูยางและทิศในอาเซียนแมนก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งก็เมนประเทศไทยสูงถึงเจ็ดแสนกกิโลเส้นทางที่ปูยางในประเทศไทยส่วนสอปปอลาวแามนมีเพียงหา้าหมื่นกกิโลเส้นทางที่มีการปูยางทั่วประเทศ ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นว่าการที่ปฐีลาวจะไปเปรียบเทียบกับเส้นทางในประทศไทยมเป็นเลียงที่เป็นไปบ่ได้และเทบจะเป็นไปได้ยากที่ปฐีลาวจะสามารถตามทันปทศไทยพอเมื่อมาเบิงขนาดเส้นทางไปหน้าในปทศไทยยังมีการปูยางมีการแต่งศิลป์แบงเลนมีการใช้ไฟอย่างสวยงามโดยขนาดทีบางเส้นทางในปฐีลาวแม้ยังบอกสามารถเทียบสันกับเส้นทางไปหน้าใน ประเทศไทยได้เลยและดวยทิตนี้เองจกคููภาพที่ได้มีการเปรียบเทียบระหว่งางถนนค้นทางแนนครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวกับกรุงเทพมหานาครปัเทิไทยก็ไดฮิตเอาคนล่าจำนวนล้วงลหลเ่กันมาอัพออายคายขีนาไปตามๆกันพร้อมนั้นก็ได้เขามาคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นว่าจังใดปัิลาวก็คงพัฒนาตามท่านโบไดเลวพ่อขนาดเลี้ยงเส้นทางย่างสู่ไทยโบไดเลย โดยคมเปเล่เพื่อนก็เดกาวายาวเหว้หลายกูอายเขากูอายตั้งแต่บอกวา่านครขลวงเว่งจานลุดพลจาความทุก์ยากแล้วลองไปเบงิงส้นนบดบานนอกอยู่ไท้ยเบงิงถนนหนทางเขาก็ยังดีกูหนีไหลาทางไปหน้าของเขาเจา้าย่างปูหอดค้อนกีด เห็นดีน้ำเดอบทสมควรเอาไปเทียบใส่กับกรุงเทพมั่น่อยคาเขาเกินไปน่าจะเอาไปเทียบแส่เส้นทางเทศบาลเม่ยงน้องคายย่งางไข่เนพออีกหายสิป,ปีจักสิีไดเท่าน้องคายย่างบบหูเลย เป็นตาสอนนแแววบันนอกของประเทศไทยขนาดทางไปหน้าของเขาเจา้ายั่งเป็นหอดทางยางห้อมบ้านห้อมเพื่อนแต่ละคนก็เป็นข้อกีดเกียบมดบันนอกของเขายั่งง่ามกลัวในเมืองเขา้าโบอยากจะเเบาเลยแต่ก็อดเบาบอดใดโบเคยมีความคิดดูถูกประเทศเลยพอทีป่เรียบเทียบไปก็หวังหาบ้านเมืองพัฒนาได้คืเพิ่นหวังว่าไพ่ผักหนาประเทศเฮาจะ,จะเจริญไร้กลัวนี โบอตองไปเทียบกับกรุงเทพกระไดล่องเทียบไซป้าถีเวียดนามนีสงครข้ามบ้านเขาแห้งโหดกลัวป้าถีเรลาเฮาลองไปเบิงลองไปขิ้นหูน้ำเขาเนพวกเขาปดบอยมาน้ำกันแต่ยูเวียดนามเขาพัฒนาไปไกลการปันฝ่ากับดินเลลว เส้นทางนี้แต่สีไข่หาสีเกิดเส้นสัญญาโกสางมาโดนเลวแต่โบเมนเป็นการเส้นกับบริษัทโกสางแต่เขาเส้นกับในนามันก็เลยบเกิดโบมีการสมเปงบอลาที่สองเมนยอนเงืนเฟอร์ราคาที่เส้นนั้นสั่งไปก็ขาดทุนเล่าเฮาเปรียบเทียบกับไทยบไดดอกพอบานเฮาโบไดซ้ำขีเลบของเขาซ้ำเมวาวเล่งเส้นทาง คนไทยจังเมนมากเอาความจริงมาเวาลีนอความเจริญของบ้านเฮากับบ้านเขามันแตกต่างกันปั้นฝ่ากับดินเลยโบเมนแต่นครหลวงที่เป็นแบบนี้แต่เกือบทุกบอลเนี่ยปาถลาวแม่นเป็นโมดเป็นยังตรงเอาไปเทียบกับกรุงเทพลองมาเทียบใส่กับน้องค่ายให้มันได้ก่อนขามดันไปละว,วาเมนคนละขัวโลกเลยกับปาถีลาว เป็นอย่างคือต้องเอานครหอนล้วงจันทร์ของเราไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพนคร้อหลวงของประเทศไทยมันบเมมอสสมกันต้องเอาไปเปรียบเทียบกับทางเมียนาของเขาพุ่นพอทางไปหน้าประเทศไทยของเขาย่างดีกว่า สุมเซลยค่าทางกกเสียเงินค่าน้ำใส่ทางกกเสียเงินทางเข่าบานโกเสียเงินแปลงทางทุกปีโบต่องไปเปรียบเทียบหอระดับกรุงเทพดอกเอาระดับจังหวัดค้นเกณฑของประเทศไทยบานเฮ้าก็อายเลว ก็เขาเว้าความจริงนอาทานั้นงนกรหลวงเวียงจันเทเเทแต่กระโบตางกับทางไปหน้าตาคือบบมืนเบิ่งบานเบิ่งเมืองเขาล่องขามสายเดนเล่าออกไปเบิ่งบานเบิ่งประเทไทยเขาพัฒน,นาโมดแต่พ่อหันหลังเบิ่งบานตัวเองโบอ่อเขาเนบอ ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากชาวลราวต๊กับผูผภาพเปรียบเทียบเส้นทางในนครหลวงเวียงจันทร์สอปปะปอเลาากับถนนห้นทางในกรุงเทพมหานาคนปรปฏิไทยที่มีควมแตกต่างกันปั้นฝากับเพีวเฮดเอาคนเล่าเทิงกับบบหูว่าจะเอาหนาไปไหวไใส่เลย